Miss Universe Thailand 2021 ประชันความงามโค้งสุดท้ายของ 30 ผู้เข้าประกวดในรอบ prelim สวนนงนุชพัทยา สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี1ใน 10 สวนสวยที่สุดในโลก ที่กองประกวดสาวงาม Miss Universe Thailand 2021 กำหนดให้เป็นสถานที่จัดการประกวดในรอบ Preliminary Show เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 22 ตุลาคม ระหว่างเวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกาและจะประกวดรอบสุดท้ายหรือรอบ Final Show ที่กำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม ระหว่างเวลา 17:30 น.ถึงเวลา 19:45 น.ที่โรงละครสกาลานงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อเฟ้นหาเจ้าของมงกุฎเกียรติยศเป็นตัวแทนประเทศไทย เดินทางไปร่วมประกวด Miss Universe 2021 ในเดือนธันวาคม 2564 ที่เมืองเอลลาสประเทศอิสราเอลด้วยมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเข้มงวดของกระทรวงสาธารณสุข โดยสาธารณสุขอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี กับการประชันความงามของผู้เข้าประกวด 30 คนสุดท้ายในรอบ prelim ที่จัดขึ้นเมื่อคืนวันที่ 22 ตุลาคม บนเวทีที่สุดอลังการในรูปแบบ visual ของสวนนงนุชพัทยา ซึ่งได้ถ่ายทอดสดทาง PPTV และแพลตฟอร์มดิจิทัลของ MUT จากศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี ผ่านการนำเสนอเนื้อหาสไตล์ Beauty Trend ผ่านการนำเสนอเนื้อหาสไตล์ Beauty Treatment สาระความงามและความบันเทิงที่เต็มรูปแบบครั้งแรกของการประกวดนางงามในประเทศไทย โดยมีพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรและอแมนดา ออบดัมรับหน้าที่พิธีกร เริ่มต้นการประชันรอบ prelim ด้วยการประกวดรอบชุดไทยประจำชาติในธีมชุดผ้าไทยร่วมสมัยที่สาวงามต่างได้เผยแพร่ความงดงามของศิลปะผ้าไทย ด้วยลีลาที่สวยสะกดทุกสายตาที่ได้เอสันทภาสบุญนาคหรือเอ บอสคัตมาร่วมเปิดตัวเหล่าสาวงามทั้ง 30 คน ต่อด้วยการแข่งขันชุดว่ายน้ำจากคอลเลคชัน BSC 25 TH Anniversary X Amanda โดยความพิเศษสุดในรอบที่ทุกคนรอคอยในครั้งนี้ได้รับเกียรติจาก Amanda Salisa Optram Miss Universe Thailand 2020 ที่ลงมือออกแบบชุดว่ายน้ำสุดฮอตร่วมกับทีมงาน BSC ในคอนเซ็ปต์ Power of Fashion หรือสตรีผู้ทรงพลังสู่เส้นทางแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นธีมหลักการประชันความงามของสาวไทยในปีนี้ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของผู้หญิงทุกคน ที่ต้องการคว้าชัยบนเวที MUT หนึ่งเดียวจากประเทศไทย ที่จะก้าวไปพิชิตมงกุฎระดับโลกจากเวที Miss Universe ซึ่งสาวงามทั้ง 30 คนได้อวดหุ่นสุดปัง และท่าเดินสุดเป๊ะบนเวทีการประกวดอย่างมั่นใจ ซึ่งแต่ละคนก็ได้พรีเซนเตอร์ความเป็นส่วนตัวเองออกมาได้อย่างสวยงาม News 24 ดุราทิพย์ศรีรายงาน